พี่น้องที่เคารพครับ บริจาคโลงศพพบข้อคิด ว่าชีวิตไม่เที่ยงแท้สิ่งแปรผัน บริจาคโลงศพพบสำคัญ โลงศพนั้นสอนธรรมะพระพุทธองค์ บริจาคโลงศพพบสงบ บุญโลงศพอุทิศผลกุศลส่ง บริจาคโลงศพพบคำปลง ไม่มีใครจะยืนยงคงชีวี บริจาคโลงศพพบคำสอน บทสะท้อนโลกธรรมนำวิถี บริจาคโลงศพพบสิ่งดี ทั้งชาตินี้หรือชาติไหนย่อมได้บุญ นี่คืออานิสงส์และสาระสำคัญของงานบริจาคโลงศพทุกวันที่ 16 ของทุกเดือนของวัดคันธาราม ท่านพระมหาบัณฑิตญาณเมธีเจ้าวาด